สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ I.C.E.PHOTOSTOCK หลังจากคราวที่แล้วสอนการอัปเดตรูปผ่าน ftp ด้วย FileZilla ไปแล้วนะคราวนี้ก็มาถึงโปรแกรม deepmeta ของทางฝั่ง istock มือใหม่หลายๆคนพอสอบ istock เสร็จแล้วนะ ก็มาถึงหน้าอัปโหลด เขาให้เราอัปโหลดทีละภาพ มือใหม่หลายๆคนก็จะลอง โอ้โห จริงๆ istock นะครับ ก็ก็มีโปรแกรมของเขาคล้ายๆ ftp เหมือนกัน ชื่อ deepmeta นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลด เลือกฝั่ง Mac หรือว่าฝั่ง Windows ก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดติดตั้งก็ไม่มีอะไรก็ปกติก็ next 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 ไป เสร็จแล้วพอเรากดเข้าโปรแกรมครั้งแรกนะฮะเขาก็จะให้เราใส่ user password istock ก็กรอกเข้าไป เปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรก หน้าตาจะเป็นแบบ เวลาทำงานทำงานยังไง ง่ายๆนะครับ ก็กด add new file ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดครับ โฟลเดอร์ไหนก็ว่ากันไป ก็กด Open ไปเลย สมมติว่าผมอัปโหลดรูปนี้แล้วกัน พอดีผมนั่งอัพไปแล้วก็เพิ่งนึกได้ก็เลยมาทำให้ดู ก็กด Open นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเรากด Add new file เข้าไปแล้ว โปรแกรมเขาก็จะโหลดไฟล์ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่ารูปนี้นะครับ ชื่ออะไร ขนาดเท่าไหร่ มี keyword มีอะไรหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ใส่ keyword มันก็จะขึ้นว่า no keyword found แต่ว่าถ้ารูปไหนที่มีเนี่ยเขาก็จะฟ้องว่ามีกี่คำให้เราเช็คจากตรงนั้นก็ได้ ใครที่อัปโหลดเวกเตอร์นะครับ คือเราก็ลากเป็นคู่นะครับ มันจะมีบางกรณีที่ว่าลากไปแล้ว พร้อมๆกันหลายๆ รูปแล้วมัน error มันอาจจะอ่านไฟล์ JPEG พร้อมกันไม่ได้ ให้เลือกทีละคู่นะครับ รูปเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ สามารถลากได้ทั้งหมดไม่มี error ก็กดโค้ดเสร็จแล้วก็มาที่หัวข้ออัปโหลดนะครับ หัวข้ออัปโหลดตรงนี้นะครับ รูปที่เราอัพเมื่อกี้เราก็ดูตรงนี้นิดหนึ่ง มันก็จะมาฟ้อง error ตรงนี้ก็คือว่าอย่างรูปนี้นะครับสี่ error ก็คือยังไม่มี title ยังไม่มี description นะครับ ยังไม่มี keyword ยังไม่มี catalog นะครับ อ่า รูปนี้ก็มี title นะครับ ผมเลือก keyword แล้วเลือก catalog แล้วนะครับ ในส่วนของ keyword ของ istock นะครับ อย่างเงี้ยครับคำว่า flower ไอ้ที่เหลืองๆนี่คือเขาเขาไม่ใช้นะครับ เขายังไม่เลือกให้เรานะครับ ที่เขาเลือกก็คือเขาเลือกที่เป็นสีเขียวนะครับ ที่เครื่องหมายถูกนี่คือในระบบมันเลือกให้เราแล้วนะครับเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด คำ ทีนี้อย่างคำอื่นนะครับเขาก็จะมีให้เราเหมือนเหมือนเราขยายความนะครับ สมมุติว่าคำว่า flower ใน keyword ในรูปเราเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ flower ที่เป็นเป็นเป็นทุ่งเป็นเป็นสวนเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ กับ flower ที่เป็นดอกไม้ดอกเดียว ในรูปนี้เป็นดอกไม้ดอกเดียว เราก็เลือกเป็น single flower นะครับ นี่เขาก็จะถามว่าอย่าง sun ที่แปลว่า sky ท้องฟ้าไหมหรือว่าเป็น sun ที่เป็นแค่แสงอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องมาเลือกให้ตรงกับรูปเรานะครับสำคัญนะครับของ iStock เนี่ยเราใส่ keyword เลือกไปเรื่อยเปื่อยครับ โดยโดยไม่ได้ระบุอะไรที่มันชัดเจนหรือว่าไม่เกี่ยวกับรูปบ่อยๆนะฮะ iStock ก็จะจะ warning เรานะครับ จะมีใบเตือนเรานะครับ ใบเตือนเนี่ยพอเจอใบเตือนนะครับ เป็นข้อหาเรา spam keyword ผลก็คือก็จะจำกัดการอัปโหลดของเรานะครับ ไม่ไม่เกินกี่รูปต่อสัปดาห์ต่อเดือน มีพี่ที่รู้จักเขาโดน ยี่สิบ รูปนะครับ สาม เดือนนะครับ ระวังกันนิดนึงนะครับ โอเค ในส่วนของ keyword นะก็กดโอเคไป ทีนี้รูปที่เป็นแคตตาล็อกเดียวกันล่ะ ที่เป็นเซตเดียวกันล่ะ จะทำยังไงเราจะต้องมาใส่ทีละรูปไหมก็ก็ไม่นะครับ เราสามารถ Copy ได้เลยนะครับ สมมุติอย่างรูปนี้ครับ กับรูปนี้ผมว่ามันเหมือนกัน เป็นรูปเซตเดียวกัน ผมสามารถ คลิกขวารูปที่ผมกรอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเลือก Copy ไป แล้วก็มาคลิกขวารูปที่เราต้องการจะใส่นะครับ ก็เพจไป เขาก็จะถามว่าในรูปนี้ กับรูปนี้เราเราจะก๊อปอะไรใส่บ้าง อันนี้กรณีนี้ผมใส่หมดเลยนะครับ ก็เลือกไป keyword นะครับปึ๊บอ่ะแค่นี้เองนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับ Shutterstock อันนี้ทำหลายๆภาพได้นะครับ เราสามารถเลือก control ไว้แล้วก็เลือกหลายๆรูปได้ หลายๆรูปได้เหมือนกันว่าในรูปนี้เราจะใส่อะไร หรือไม่ใส่อะไรก็ก็เลือกได้นะครับอันนี้ก็ลองใช้งานดู อ่ะพอเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้ error ไม่มีละ เราก็สามารถอัปโหลดได้เลยเลือกทั้งหมด นะครับ แล้วก็เลือกลูกศร ขวา เขาจะ add ไฟล์เข้าไปไว้รอโหลดนะครับ จะไม่อัปโหลดให้เรานะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า มีรออยู่กี่รูปนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขก็คือเลือกที่รูปที่เราจะแก้ไขครับ แล้วก็กดลูกศรกลับมานะครับ แล้วก็ เลือกแก้ไข แล้วแต่ว่าเราจะแก้อะไรก็ว่ากันไป นี่ ก็ปุ๊บมา โอเค สมมุติว่าพร้อมแล้วครับ ก็กดอัพ ถ้ามันอัพเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ของ iStock ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องตามไป submit บนเว็บเรียบร้อยแล้ว ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ไปนั่งจิบกาแฟกาแฟกันสักครึ่งวันนะครับ แล้วก็ กลับมาดูครับ ถ้าไฟล์จากตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเขาอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดโปรแกรมได้เลย อ่า เนี่ยครับ view for upload ละ อันนี้เราก็มาดูได้ประวัติที่เราเคยอัพ เนาะ หน้าอัปโหลด ฟังก์ชันอื่นลองไปเล่นดูนะครับ ผมพอดีผมก็ไม่เคยใช้ตรงนี้เท่าไหร่เนาะผมก็จะมีอัปโหลดอย่างเดียว โอเค การใช้งาน deepmeta ก็ไม่ยากนะครับ เอาไปใช้กันดูนะครับ มือใหม่คนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มีเพิ่มเติมไอเดียอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะทำให้เรื่อยๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ